เอาน้องโอว่าจะชวนน้องปั่นเลยเลย พี่ท้าปั่นมานอนอ่ะ เขาตี
โอ้โห ท่าปักธงด้วย
ไอ้ถ้าปักธงเลยนะเว้ย
เอ้ยตกใจเด้อตกใจเลยเด้อท่าปักธงนี่เลยไม่ธรรมดาแล้วเด้อ
เออ ปักธงเลยปักธงเก
<laughs>
ไม่น่ากินข้าวเตี๋ยวเยอะเลยง่วง
เออเออเออ มามา คราวนี้เราต้องเอาคืนแล้วนะเพื่อนเมื่อกี้เราแพ้
โอ้ยเจอตีมาสเตอร์ เอ็น ที เอ็กซ์ กับเลเวลรีเจน
โอ้โห
ออเดอร์
เจอแกนว่ะ เอาไงดีเนี่ย จะทันไหมเนี่ยจะได้ยิงเขาไหมเนี่ย ไปไปฝั่งละสองคน
อร่อยนอนว่า ยัง
เฮ้ย
ตอนตอนนี้ศูนย์ศูนย์
น็อกแล้วหนึ่ง
เอามึงดูจอได้ดิดิ แป๊บนึงแป๊บนึงเกมกำลังตึงเนียน
โอ้ยมันหนีไปไหนก็ไม่พ้นว่ะเฮ้ย มันน่าจะไปซ้ำศพแล้วเมื่อกี้พี่ได้ตัวหนึ่งแล้วเนี่ย
เฮ้ยมันเอาผมแล้ว
เฮ้ย
แต่ผมเดือด
Triple kill.
เอ้ยอะไรครับเนี่ย
เอาน่ะมันมันแค่เหตุการณ์ไม่คาดฝัน
โอ้มันเจอแกนได้ไงวะ
เจอแล้วเลยคอมอ่ะ ผมน่าจะมาดูอะไรวะมาดูคิว มันน่าจะซื้อสไน
อืม
แน่นอน
แล้วว่าน่าจะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นไง โดนแหละ ผมไม่มีไอซ์วอลด้วย
เนี่ยไม่ตายว่ะ
อ๋อ โอ้เสียงโคตรแรงดังดูดันแต่ ผมไม่ไปดีกว่า
ระวังหลังได้ด้วย โอ้ย อะไรวะ
Double kill.
พี่โดนหัวเฉยเลยว่ะไม่มันกระโดดเดินเข้ามา เออเยเคเพื่อน ว่ามีหลังแน่เลย นั่นนั่นว่าแล้ว เฮ้ยน็อกสอง
กิล cooldown อยู่
เฮ้ยทำไมมันยิงทะลุวะไอ้เหี้ยนี่แปลกๆแล้วเมื่อกี้ก็ยิงทะลุหลายรอบแล้วไอ้สตีนเนี่ย
เพราะว่าไอ้เล่นแกนพวกนี้มันใช้โปรแบกแน่เลย
ไอ้เบนก็อตอ่ะมันทะลุแปลกๆ ไม่ได้ตึงหรอกถ้าไม่ลุมอ่ะไอ้เหี้ยแรงแกนขี้กระตึกแพ้กูหมดอ่ะแค่นั้นแหละ โอ้ยสไน เสียงชัดเจนจัด หูฟังดีมีใจไปกว่าครึ่งข้างหน้ามีคนอย่าวิ่งไป
รวมเลยรวมเลย
อุ้ยสไนสองเลยสไนมึงยิง้เล็งกันไหมเนี่ย
โอ้ โอ กูว่ามัน
พี่ดาผมรู้พี่ไหว
<laughs> สงสัยไม่ได้เล็งหรอมั้ง มันล็อกเป้าโดยอัตโนมัติ โอ้
แปลก
ขนาดเราเอาปืนชาร์จถ้าเราเอาสไนเล่นนี่กูว่าไม่ไหวแล้วนะ เกินมันเกินไปมันจะเกินไปถึงไหนอ่ะ
แพ้แย่ว ห้ามแพ้สิ
มันมีทางสู้แล้ววะ
อย่าเพิ่งยอมมันเราคือเลือดนักสู้ ลุงตู่เรายังไม่ยอมเลย อยู่เงียบๆพี่ดาอย่าเพิ่งโผล่ โอ้มึงไม่ตายได้ทีว่ามึงถึกทนนานไปไหนไว้ส้นตีนเนี่ย
อ้อมไปข้างหลังดีกว่า
ฮัลโหลร้อยตูดมันให้หน่อยมันยืนอยู่ตรงกำแพงเรานี่ ไป โอ้ไม่นะพี่ดาว
ขอบคุณนะ
โน้ตเต็มเอง
โอเค
อย่ามาห้าวนะครับ ดาวไว้เต็มหัว
เฮ้ย ไอ้เหี้ย เลแกน
โฮ้ยของแท้
ทำไมของแท้อย่างงี้วะ
ธรรมดาซื้อโปรมาแพง ใช้คุ้ม
ของอยู่นี่
ของอยู่นี่
อ๋อเออสไนคู่หวานเจี๊ยบเลย
ของอยู่นี่
วันนี้ผมเป็นมือสไน มันมี skill ถือ snipe แล้ววิ่งเร็วไหมวะ
แต่ว่า ให้เขา แอบบ้างดีกว่า เว้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อน
ระวังนะ ใช่ใช่ใช่ ดาวป่ะซ้าย
First blood.
มันอยู่ซ้ายมือป่ะเออเอออุ้ย เจ็บเติบอยู่เอง
อยู่ล่างอยู่ล่าง อยู่หลังคาตัวหนึ่งอยู่บนหลังคาตัวหนึ่งเนี่ย
อุ้ยเจ็บไม่ตายเฮ้ยมึงมีเกาะ เอ้ยบนหลังคาเออว่ะเพิ่งเห็น
โอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮีย
สวย
แม่งไอ้สไนมายิงกูอ่ะ บนบนหลังคาสองตัวเลยอยู่บนหลังคาสองตัวเลย
เอ้า
เอ้ยนี่เพื่อนชกเพื่อนได้นะเนี่ยโอ้ย อยู่เหลือตัวหนึ่ง
เลยเลย
อยู่บนหลังคาบนหลังคา
ไม่มันโดดลงมาแล้วตัวหนึ่งไม่รู้
เอาปืนชาร์จเอาปืนชาร์จเดียวรอชาร์จอย่างเดียวเลย ลงมาแล้วลงมาแล้ว เพื่อนเพื่อนเยี่ยมเยี่ยม หนึ่งหนึ่งไว้วันนี้จังหวะนี้มันต้องหนึ่งหนึ่ง ไอ้บอดนี่หมดได้ เพื่อนต้องเจ๋งเพื่อนต้องเจ๋ง
โอ้ยกูโยนติดตัวเองนี้
โอ้ โอ้โหอย่างนี้สิว้า
แงกันเหรอ โอ้แงกันเหรอ ตอนแรกกากาก แม่งถ้าขยันเล่นปันนี้กูคงเก่ง
ผม ผมเล่นไม่เป็นวัสไน
โยนระเบิดยังติดตัวเองอยู่เลยเจริญ ยอดจริง ไงหัวแคนสอนมาดี
เออไม่มีเกาะเลยคนนี้วันนี้เรียบร้อยแล้วกู
หัวหัวแคนสอนมาดี
ขอบคุณนะ
หัวแคนฝึกฝนมาดีเลยฝีมือดีครับ
เฮ้ย โดดแก้วเนี่ย
เราต้องไปด้วยกันปะ
มันไปซ้ายเต็มเลยว่ะ ระวังนะซ้ายเต็มเลย
อ๋อหลังหลังหลังมาหลังตัวหนึ่งเนอะ
แล้วขึ้นดิ
ดาวดาวดันเลยดันเลยดันเลยดาวหนึ่งปุ๊บดาวดันเลย
หลังตัวหนึ่ง
ไม่รู้อยู่ไหนกัน ดาวแล้วดาวแล้วเล่นเลยเล่นเลยหาจุดเล่นเลย
หลังหลังหลัง
หาจุด
จุดเกิดจุดเกิด
หาจุดเล่นเออ โอ้ยเหี้ยเอ้ย
First blood.
ติดตั้งไอ้วอลไม่ทันโอ้มันชุบกันแล้ว
อยู่ไหนอะ
อยู่นั่นนะพี่พี่ดา โอ้โห
เฮ้ย เข้าหัวไปแล้วนั่นน่ะ
ยังน่าจะ
โคตรเจ็บเลย เจ็บเลย
โอ้ยฮานี่มันตั้งไอวอลไม่ได้
Double kill.
เฮ้ยอี
เฮ้ย
โอ้ยอีโชเกสุดๆไปเลย
เอ๊ะ
โอ้โหโอ้โห เฮ้ยขอบคุณมากนะเพื่อนผมต้องไปแล้ว